ท่านผู้ชมครับใครว่าน้ำที่ใช้แล้วจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ที่ประเทศญี่ปุ่น เขานำน้ำที่ใช้สำหรับล้างมือ ต่อกันเข้าเป็นอ่างล้างมือบริเวณเหนือที่เก็บน้ำสำหรับชักโครก พอล้างมือเสร็จน้ำก็ไปเตรียมพร้อมในที่เก็บน้ำชักโครกแล้วก็สามารถใช้ชักโครกไล่ปฏิกูลออกไป แต่วันนี้ทีมวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้นำน้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้ามาใช้กับชักโครกในห้องน้ำได้แล้วครับ
จุดเริ่มต้นหลักๆของงานประดิษฐ์ชิ้นนี้ก็คือ คือในชีวิตประจำวันของนักศึกษาเราสมัยนี้ คือจะอยู่กับหอพัก ซึ่งหอพักเนี่ยค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงกว่าที่ที่บ้านเราจะทำยังไงดี ให้ เราประหยัดค่าน้ำตรงนี้ได้ ผมก็มามองว่าน้ำส่วนที่เสียไปครับ มันเสียไปทางไหนบ้าง ที่ผมเห็นหลักๆก็คือในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมีเครื่องซักผ้ากับชักโครก
จากจุดเริ่มเล็กๆของน้องๆกลายมาเป็นนวัตกรรมประหยัดน้ำที่มีชื่อเรียกว่าซักโครก <laughs> คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอนครับย้ำอีกครั้งซักโครกครับผมซักโครกเพราะเป็นการรวมเอาเครื่องซักผ้าและชักโครกเข้าไว้ด้วยกัน โดยจะนำน้ำที่ถูกทิ้งออกจากเครื่องซักผ้ามาผ่านกระบวนการกรองจนได้มาตรฐานในการใช้งานกับชักโครกครับผม
ในช่วงเวลานั้นนะครับมีการประกวด ในเรื่องของนวัตกรรมการประหยัดน้ำอุปกรณ์ประหยัดน้ำด้วยเราก็เลยมีการรวบรวมทีมงานกันไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเองก็คิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาส่วนของคุณภาพน้ำภายหลังการกรองเนี่ยก็คือเราพบว่ามีค่าที่เป็นไปตามมาตรฐานนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับโครงการนี้ก็ยังเป็นการปลูกฝังในเรื่องของการสำนึกถึงการอนุรักษ์พลังงานการสำนึกถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติการสำนึกถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมตลอดจนน้ำหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะครับ
ประโยชน์หลายต่อจริงๆนะครับเนี่ยนอกจากนวัตกรรมซักโครกจะช่วยลดปริมาณน้ำทิ้งแล้วยังช่วยส่งเสริมให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นำองค์ความรู้ที่ร่ำเรียนมาใช้กับการดำรงชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
จริงๆได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่างที่แน่ๆครับสิ่งที่กลับมาก็คือค่าน้ำลดลงถ้าเกิดว่ามีจำนวนสมาชิกในบ้านเนี่ย ประมาณ สองถึงสาม คนนะครับ ในการซักผ้าหนึ่งครั้ง จะได้น้ำประมาณสองร้อยสิบลิตร แล้วเฉลี่ยการใช้ชักโครกของเราเนี่ยครับหนึ่งคนเนี่ยจะกดชักโครกประมาณแปดครั้งต่อวันถ้าเทียบถ้าติดตั้งในบ้านเนี่ย ก็คือคุณไม่ต้องเสียตังค์จ่ายค่าน้ำที่ใช้ในชักโครกเลย
สำหรับในส่วนของการพัฒนาโครงการอุปกรณ์นี้ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องการจะพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง แล้วก็มีการใช้อุปกรณ์ที่มีความกระทัดรัดมากขึ้น สามารถจะนำไปประยุกต์ใช้กับทุกๆบ้านได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นถังขนาดใหญ่ก็ได้ อาจจะเริ่มจากเป็นถังกรองเล็กๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้
ทั้งเครื่องซักผ้าและชักโครกต่างก็ทำให้ชีวิตของคนเราสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แต่ซักโครกต้นแบบที่ทีมวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ประดิษฐ์ขึ้นมาก็สะท้อนให้เห็นถึงการใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม และการอนุรักษ์น้ำที่มีอยู่อย่างจำกัด ยังไงยังไงก็ต้องยกนิ้วให้กับไอเดียเจ๋งๆของพวกเขาด้วยล่ะครับ
ท่านผู้ชมครับแม้โลกของเราจะมีน้ำเป็นทรัพยากรหลัก แต่น้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้นมีน้อยมาก เราจึงควรให้ความสำคัญและปลูกฝังให้เยาวชน รู้จักคุณค่าของน้ำและใช้น้ำให้คุ้มค่ามากที่สุด
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.